สวัสดีครับ ไอ ไอ Channel นะครับอ่าหลังจากที่เราได้ขายของออนไลน์กัน พอได้บ้างนะครับ ทั้งใน Lazada หรือว่าใน Shopee ที่ผมได้แนะนำไป ตอนนี้เราก็จะมาหาอีกหนึ่งวิธีนะครับ ในการสร้างรายได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับ ไอ ไอ Channel นะครับ นั่นก็คือ อันนี้นะครับ Free Bitcoin Cash นะครับ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันฟรีนะครับ ที่สามารถจะอืม จะเรียกว่าขุดได้ไหมครับ จะเรียกว่าขุดได้ไหม ก็อาจจะเรียกว่าขุดได้ แต่เป็นเหรียญ BCH นะครับ เป็นสกุลเขาเรียกว่าซาโตชินะครับ เป็นการขุด พอดีผมอ่ะเพิ่งเพิ่งแลกได้มาวันนี้นะครับ สดๆร้อนๆเลย ผมเลยเอามาแนะนำให้ดูเป็นแอปฟรี เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ อันนี้นี่ ตรงนี้นะครับนี่ ผมแลกใส่ Bitkub นะครับ เป็นเหรียญ BCH ก็ นี่เลยนี่มันคือจะบอกว่ามันเข้าจริงๆแล้วมันเล่นฟรีนะครับ มันก็ขุดได้เลย ใช้เวลานิดๆหน่อยๆอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ นี่ก็เป็นหลักฐาน ผมจะเอาที่มันได้มาจริง ๆนะครับ มาแนะนำกันอ่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้ก็คือ เหรียญสกุลคริปโตนะผมสมัครแอป Bitkub ไว้เหมือนมันต้องมีที่อยู่ของกระเป๋านะครับ ถ้าใครเล่น Bitkub ก็ หรือ Binance หรืออะไรก็มีที่อยู่กระเป๋าก็ลองดูนะครับ มาแนะนำให้ดูกัน นี่ อันนี้เหรียญที่ผมได้รับ นี่นะครับ BCH นี่ได้มาสองบาท จากการทำฟรีนะครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้ มันจะเข้าทุกวันอังคาร เข้าทุกวันอังคาร เข้าโดยอัตโนมัตินะฮะ นี่ ได้มา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดสามหกเจ็ด นะฮะ โดยการขุดจากแอปเมื่อสักครู่นี้ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวแอปกันดีกว่านะครับ พอโหลดแอปมาเสร็จในตัวแอปก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย นี่จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ อันที่หนึ่งเราจะ กดได้ชั่วโมงละหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวผมลองกดดู เป็นการสุ่ม ที่เราจะเอาคะแนนต้องบอกก่อนนะครับ ขั้นต่ำตรงนี้ ขั้นต่ำหนึ่งหมื่นนะครับ แล้วเขาจะ ถอนเข้าโดยอัตโนมัติโดยเข้าทางนี้ เข้า Control Panel นะฮะ อันล่างสุดเลย ใส่อีเมล ใส่อีเมลของเรา ก็ใช้เป็น Gmail ก็ได้นะครับ ถ้าใครสะดวก แล้วก็อันที่สอง อันที่สองจะเป็นที่อยู่ของกระเป๋านะครับ ที่อยู่ของกระเป๋าก็เข้าไปเอาใน Bit Bitkub ก็ได้ถ้าใครเล่น Bitkub นะครับ ที่อยู่ของกระเป๋า เนี่ยครับ กดคำว่าฝาก แอปนี้จะได้เหรียญ BCH นะครับ กดคำว่าฝากตรงนี้ครับ แล้วก็คัดลอกมันออกมา นี่ถ้าสมัครวิธีอะไรก็ต้องลองไปดูจากท่านอื่นๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แนะนำ แล้วก็ copy ตรงนี้นะฮะ เข้าไป ใส่ไว้ตรงนี้ wallet address นะครับ นี่เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดแล้วเขาก็จะบอกนี่ทุกวันอังคารวันนู้นวันนี้นะหนึ่งหมื่นแต้มนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่พอเราได้มาแล้วเรามาแนะนำให้เล่นกันฟรีๆ ไม่ได้มีอะไร ไม่ต้องมาเชิญเพื่อนเชิญเพื่อนก็ได้นะครับ กดอันแรกนี่ หาคะแนนจากไหนล่ะ หาคะแนนจากนี้นะครับ อันแรก ก็จะเลือก spin ได้ สองครั้ง แล้วก็ดูโฆษณาไปได้ถ้าเราไม่พอใจ อ่า นี่ได้สามสิบสองแต้ม พอใจยังพอใจก็กดได้ แล้วมัน spin ได้ฟรีหนึ่งครั้ง spin ไปก่อนนะครับ นี่พอมันได้รูปรูป B เนี่ยมันก็จะได้ขึ้นขึ้นไปรับรางวัลเรื่อยๆนะครับ อ่าร้อยสามสิบห้าแต้มก็ยังน้อย ถ้าใครไม่พอใจก็ดูโฆษณา ตรงนี้ more spin นะครับ เขาก็จะให้ spin มา แล้วเราก็ดูก็กดไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจอ่ะได้แต้มเท่าไหร่พอใจเราก็กดตรงนั้นนะครับ สมมุติเราจะเอานี้ มันได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หนึ่งชั่วโมงก็เข้ามากดหนึ่งทีนี่ ผมว่าเอาร้อยสามห้าซาโตชิก็พอละ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ อืม เมื่อไหร่จะได้ล่ะ มันช้ามากเลยใช่ไหมครับ ตัวเกมตัวแอปเนี่ยมันก็จะมีโบนัสเคมอันที่สาม อันนี้ อันนี้เป็นการดูวิดีโอนะครับเรากดเข้าไป มันก็จะมีสุ่มให้เรานั่งดูวิดีโอ มันก็จะ random ไปเรื่อยๆ อ่า เดี๋ยวอันนี้ผมเข้าแล้วผมออกไม่ได้ ผมดูหน่อยแล้วกันนะ อ่า โอเค ดูแล้วก็กดเคลมรางวัลเลย เขาก็จะสุ่มให้เราอย่างเงี้ย อันนี้ก็เข้ามาดูเข้ามาสะสมได้ ใครมีเวลาสักพักหนึ่งก็เข้ามาดู เนี่ยมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีอันนี้ อันเมนูที่สี่เนี่ยนะครับ ที่ผมใช้เล่นมันจะเป็นโหลดแอปมา มันจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ พอโหลดมาปุ๊บเราก็เข้าไปเล่น มันก็จะได้แต้มตรงนี้ สามสิบเก้าซาโตชิ อันนี้ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆก็ได้ มันเล่นได้ตลอดนะครับ มันเล่นได้เรื่อยๆนะครับ มันไม่ใช่แค่สามสิบเก้าแล้วมันจบเนี่ยฮะ เนี่ยมันจะมีเล่นหนึ่งนาทีแล้วก็ได้สามสิบเก้าพอละสองนาทีมันก็ได้เหรียญขึ้นมาเรื่อยๆ เนี่ยฮะ กดได้ไหม ก็เล่นเล่นได้เรื่อยๆครับวันนี้เราก็เล่นสนุกสะสมแต้มไปด้วยไปในตัวนะครับ นี่ผมเล่นผมเล่นฮาโก้ครับแอปแอปฮาโก้ เนี่ยเกมพวกนี้เล่นได้หมดเลยเห็นไหมครับ เหมือนถ้าใครเล่นอยู่แล้วก็มาเข้า โหลดในแอปเนี้ยแล้วก็เราเล่นไปก็ขุดได้ไปด้วยนะครับเล่นได้ไปในตัวเลยนี่ผมผมเล่นฮาโก้ได้มาตั้ง ห้าพันเก้าร้อย กว่าแต้มนะครับเพราะผมเล่นสนุก <laughs> เล่นเอาสนุกด้วยนะครับแล้วก็มันก็เอามาแลกได้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญคริปโตสะสมไว้นะฮะได้หนึ่งสกุล อืมหลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับตอนนี้ก็เข้ามาศึกษาเรื่อง เหรียญคริปโตกันบ้างนะครับลองมาดูกันบ้างนะครับ ผมจะลองทำจนกว่ามันจะได้นะครับถ้ามันยังไม่ได้ผมก็ยัง ยังไม่ได้เอามาแนะนำกันแต่อันเนี้ยได้แล้ว อันนี้คือเคลมได้นะณล่าสุดสองพันยี่สิบสองนะครับณวันนี้เลยนะฮะ แปดกุมภาพันธ์นะครับนี่วันนี้เลย แอปนี้เคลมได้อาจจะเป็นเงินน้อยนิดนะครับอาจจะเป็นเงินน้อยนิดแต่ว่าเราสะสมไปเรื่อยๆนะครับ โอเคอย่างนี้สำหรับ ใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาสอบถามได้นะฮะแต่ยังไงก็ต้องมีกระเป๋า wallet นะสำคัญนะครับ ลองไปหาดูหาสมัครกันก่อน แอปนี้จ่ายจริงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ